โยมขอโอกาสค่ะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าให้มาหาเข้ามานั่งใกล้ ให้ได้สดับรับฟังจากภิกขุอาคาโยมเข้าใจวันนี้ค่ะ เพราะโยมกำลังซึมเศร้าหรือว่าอะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอโยมได้มาฟังตรงเนี้ยแล้วโยมมันจิตมันล่าเริงขึ้นมาทันทีพอได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าแล้วเข้าใจอะค่ะ
นี่แหละทำจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรทำให้ร่าเริง
ค่ะ ค่ะเนี่ยโยมเพิ่งเข้าใจวันเนี้ยว่าเมื่อก่อนมันแค่เข้าใจแค่ว่ามันต้องมาถ้าไม่มาไม่เงี่ยโสตลงฟังแล้วเราจะได้ยินเราจะได้รับธรรมะยังไงพอวันเนี้ยมันมาเข้าใจบทนี้โดยละเอียดอะค่ะเพราะตัวโยมเป็นอยู่เวลานี้ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้มันคือสภาวะของธรรมชาติ
ถ้าเขาไม่ตัดทา
เขาก็จะไม่มา
เขาไม่มาเขามาฟังครั้งเดียวเขาไม่ตัดทา
แน่นอนเขาจะไม่เข้ามาหา เมื่อไม่เข้ามาหาแล้วก็จะไม่เข้ามานั่งใกล้ เมื่อไม่เข้ามานั่งใกล้แล้วก็จะไม่ได้เงี่ยโสตลงสดับ
ค่ะ
พอไม่เงี่ยโสตลงสดับแล้วก็จะไม่ได้ฟังธรรม พอไม่ได้ฟังธรรมก็เลยไม่มีอะไรจำไว้เลย
ค่ะ
มันก็ลามไปข้างล่างอ่ะ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าจะบัญญัติฉันอาหารหนเดียว พระทลีบอกทำไม่ได้ ค้านพุทธเจ้า แล้วก็หนีพุทธเจ้าหลบหน้าเลยนะไม่เจอช่วงเข้าพรรษาเนี่ย3 เดือน พอหลังจากออกพรรษาละ เขาก็เลยระลึกได้ก็เลยไปขอขมาพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ถามว่าเธอระลึกได้ไหมธรรมะที่เราแสดงตอนนั้นน่ะ เขาก็ตอบว่าข้าพระองค์เนี่ยระลึกถึงธรรมปริยายข้อนั้นไม่ได้พระเจ้าข้า พระเจ้าก็ถามว่าภัททลิ ในการระลึกไม่ได้นั้นเธออาศัยอะไรเป็นเหตุ เขาก็ตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะข้าพระองค์นั้นมิได้ทำให้บริบูรณ์ ในสิกขาในศาสนาของพระศาสดาเป็นเวลานานเป็นแน่พระเจ้าข้า พระเจ้าตรัสว่าภัททลิความเป็นผู้ไม่ทำให้บริสุทธิ์ในสิกขานี้ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยหาไม่ได้พระเจ้าบอกไม่ใช่หรอก แต่เรากำหนดจิตด้วยจิตอันนี้เขาแปลว่าใจด้วยใจนะ รู้เธอมานานแล้วว่า โมฆะบุรุษนี้ เมื่อเราแสดงธรรมอยู่ ไม่ต้องการ ไม่ใส่ใจ ไม่รวมด้วยใจทั้งปวงไม่เงี่ยโสตลงฟังธรรม ดังนั้นทุกครั้งพระเจ้าจะบอกเลยเธอจงฟังจงตั้งใจให้ดีเราจะกล่าว เพราะว่าธรรมะของพระศาสดาเนี่ยไม่ใช่จะเข้าใจกันได้ง่ายนะ มันเป็นกำลังของโสดาบันด้วยนะ ที่พระศาสดาตรัสไว้ญาณที่6กับญาณที่7เนี่ยนะ คุณสมบัติของโสดาบัน ภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่ง อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิก็คือโสดาบัน เป็นผู้ประกอบด้วยพละเช่นใด ถึงเราก็เป็นผู้ประกอบด้วยพละเช่นนั้น อันนี้คือการพยากรณ์ตัวเองนะ ต้องดูจิตตัวเอง ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นผู้ประกอบด้วยพละเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย พละของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นดังนี้คือ อริยสาวกนั้น เมื่อทำวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว อันบัณฑิตแสดงอยู่ ย่อมทำให้เกิดประโยชน์ ย่อมทำไว้ในใจ ย่อมกำหนดด้วยจิตทั้งปวง ย่อมเงี่ยโสตลงฟังธรรม อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นผู้ประกอบด้วยพละเช่นใด ถึงเราก็เป็นผู้ประกอบด้วยพละเช่นนั้น นี้คือญาณที่หกอันเป็นอริยะเป็นโลกุตระ ไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชน อันอริยสาวกนั้นบรรลุแล้ว อันนี้คือหลักเกณฑ์ตรวจสอบตัวเอง ถ้าเมื่อใดเนี่ยบัณฑิตกำลังแสดงธรรมะของพระศาสดาอยู่ เราเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ทำไว้ในใจกำหนดด้วยจิตทั้งปวงเงี่ยโสตลงฟังธรรมเนี่ย ก็ให้พยากรณ์ตัวเองว่าเราเป็นโสดาบันได้ ส่วนข้อที่7เนี่ยภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่ง อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นผู้ประกอบด้วยพละเช่นใดถึงเราก็เป็นผู้ประกอบด้วยพละเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นผู้ประกอบด้วยพละเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายพละของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นดังนี้คือ อริยสาวกนั้นเมื่อทำวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่ ย่อมได้ความรู้อัตถะ ย่อมได้ความรู้ธรรม อัตถะนี่คือความหมาย ย่อมได้ปราโมทย์ ปราโมทย์ก็คือความอิ่มเอิบใจ อันประกอบด้วยธรรม อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นผู้ประกอบด้วยพละเช่นใด ถึงเราก็เป็นผู้ประกอบด้วยพละเช่นนั้น นี้คือญาณที่7อันเป็นอริยะเป็นโลกุตระก็คือเหนือโลก ไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชน อันอริยสาวกนั้นบรรลุแล้ว ภิกขุทั้งหลายธรรมดาอันอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์7ประการอย่างนี้ อันนี้ยกมาแค่2นะ อีก5ยังไม่ได้อ่านให้ฟัง ตรวจดูดีแล้วตรวจด้วยการทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์7ประการนี้แล ย่อมเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยโสดาปัตติผลดังนี้แล อันนี้คือการพยากรณ์ตัวเองได้ ฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองนะ ถ้ายังไม่เงี่ยหูลงฟังเนี่ยก็ต้องพยายามให้มันเงี่ยหูลงฟังให้ได้ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยต้องพยายามทำความเข้าใจให้ได้ อย่างนั้นเราจะไม่ได้โสดาบัน